รอรู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เดียวมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
สะพานแห่งเสียงร้องไห้ คุณแน่ใจนะว่าจะไปคนเดียว เสียงของเจนเพื่อนสนิทของอลิสสั่นระริก ฉันต้องไปเจน อลิสตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นคงแม้ภายในใจจะรู้สึกหวาดกลัวก็ตาม ฉันต้องการพิสูจน์ว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับสะพานแห่งเสียงร้องไห้นั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ อลิสนักข่าวสาวผู้ใฝ่หาความจริงกำลังจะเดินทางไปยังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหมู่เมฆ เธอได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับสะพานแห่งเสียงร้องไห้ สะพานที่ร่ำลือกันว่ามีวิญญาณหญิงสาวร้องไห้คร่ำครวญอยู่ทุกคืน เมื่อเดินทางมาถึงเมืองเล็กๆแห่งนั้นอลิสก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดผู้คนในเมืองต่างก็หลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงสะพานแห่งเสียงร้องไห้ราวกับเป็นเรื่องต้องห้ามแม้แต่เด็กๆก็ยังไม่กล้าเอ่ยชื่อสะพานแห่งนี้ คุณแน่ใจนะว่าจะข้ามสะพานอคนเดียว คนขับรถแท็กซี่ถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ฉันแน่ใจค่ะ อลิสตอบกลับแม้ใจจะสั่นระริกก็ตามเมื่อมาถึงสะพานอลิสก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายสะพานแห่งนี้ดูเก่าแก่ทรุดโทรมกับจะพังลงมาได้ทุกเมื่อเสียงลมร้องครวญราวกับเสียงร่ำไห้ของหญิงสาว ดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณอลิสเดินขึ้นไปบนสะพานอย่างช้าๆแต่ละก้าวที่ก้าวไปเธอรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่จ้องมองมาที่เธอเธอหันไปมองซ้ายมองขวาแต่ก็ไม่เห็นใครทันใดนั้นเองเสียงร้องไห้ของหญิงสาวก็ดังขึ้นมาใกล้ๆหูของเธอเสียงนั้นฟังดูเศร้าสร้อยและน่าเวทนาเธอรีบวิ่งตามเสียงไปแต่ก็ไม่พบใครความมืดคืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็วอลิสรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงดูดเข้าไปในความมืดมิดนั้นเธอพยายามจะวิ่งหนีแต่ขาของเธอกลับหนักอึ้งราวกับมีโซ่ตรวนช่วยด้วยอลิสร้องออกมาด้วยความกลัวแต่ไม่มีใครตอบรับเสีย ยงของเธอมีเพียงเสียงร้องไห้ของหญิงสาวที่ดังก้องกังวานไปทั่วอลิสเดินวงเวียนอยู่บริเวณสะพานมานานหลายชั่วโมงเธอพยายามจะหาทางกลับไปยังโลกของเธอแต่ก็ไม่พบทางออกเสียงร้องไห้ของลินดายังคงดังก้องอยู่ในหูของเธอราวกับจะเย้ยหยันช่วยด้วยอลิสร้องตะโกนออกมาด้วยความสิ้นหวังทันใดนั้นเองหมอกหนาทึบก็ปกคลุมสะพานไปทั่วความมืดมิดเข้ามาแทนที่แสงสว่างอุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างรวดเร็วจนอลิสรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัวในความมืดมิดเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกทางเสียงกระซิบนั้นฟังดูน่ากลัวและชวนขนลุกกลับไปกลับไปอลิสพยายามจะเดินต่อไปแต่ขาของเธอเหมือนจะติดอยู่ในโคลนเธอหันไปมองรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหมอกหนาทึบมีใครอยู่ที่นี่ไหมอลิสถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงลมที่พัดโชยและเสียงร้องไห้ของลินดาที่ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะเมื่อหมอกจางลงเล็กน้อยอลิสก็เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอเงาของผู้หญิงคนนั้นสูงใหญ่และบิดเบี้ยวใบหน้าของเธอ ไม่มีดวงตาจมูกหรือปากมีเพียงรอยยิ้มที่กว้างและน่ากลัว คุณเป็นใคร อลิสถามด้วยความกลัวเงาหัวเราะออกมาเสียงดังก้อง ฉันคือผู้พิทักษ์แห่งสะพานแห่งนี้และคุณจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้อลิสเดินวงเวียนอยู่บริเวณสะพานมานานหลายชั่วโมงเธอพยายามจะหาทางกลับไปยังโลกของเธอแต่ก็ไม่พบทางออกเสียงร้องไห้ของลินดายังคงดังก้องอยู่ในหูของเธอราวกับจะเย้ยหยันทันใดนั้นเองหมอกหนาทึบก็ปกคลุมสะพานไปทั่วความมืดมิดเข้ามาแทนที่แสงสว่างอุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างรวดเร็วจนอลิสรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ในความมืดมิดเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกทางเสียงกระซิบนั้นฟังดูน่ากลัวและชวนขนลุกกลับไปกลับไป อลิสพยายามจะเดินต่อไปแต่ขาของเธอเหมือนจะติดอยู่ในโคลนเธอหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหมอกหนาทึบมีใครอยู่ที่นี่ไหมอลิสถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงลมที่พัดโชยและเสียงร้องไห้ของลินดาที่ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะเมื่อหมอกจางลงเล็กน้อยอลิสก็เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอเงาของผู้หญิงคนนั้นสูงใหญ่และบิดเบี้ยวใบหน้าของเธอไม่มีดวงตาจมูกหรือปากมีเพียงรอยยิ้มที่กว้างและน่ากลัวคุณเป็นใครอลิสถามด้วยความกลัวเงาหัวเราะออกมาเสียงดังก้องฉัน นอคือผู้พิทักษ์แห่งสะพานแห่งนี้และคุณจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้อลิสวิ่งหนีเงาผู้หญิงอย่างไม่คิดชีวิตเธอวิ่งเข้าไปในป่าลึกที่มืดมิดและน่ากลัวเสียงใบไม้กระทบกันดังกราวราวกับเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของเงาที่ตามมาติดๆช่วยด้วยอลิสร้องตะโกนออกมาด้วยความกลัวแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอมีเพียงเสียงลมที่พัดโชยและเสียงร้องไห้ของลินดาที่ดังก้องอยู่ในหัว เมื่อวิ่งมาถึงริมหน้าผาอลิสหยุดชะงักเธอไม่รู้จะไปทางไหนต่อเงาของผู้หญิงคนนั้นก็มาปรากฏอยู่เบื้องหลังเธอถึงทางตันแล้วว่าสินะ เงาหัวเราะเยาะเย้ย ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อลิสถามด้วยยอน้ำเสียงสั่นเครือฉันต้องการให้ทุกคนต้องทนทุกข์เหมือนที่ฉันต้องทนเงาตอบไม่มีใครควรมีความสุขอลิสรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างเธอหยิบมีดพกที่พกติดตัวมาด้วยขึ้นมาฉันจะไม่ยอมให้คุณทำแบบนี้อลิสตะโกนเธอชี้มีดไปที่เงาและพยายามแทงแต่มีดกลับทะลุผ่านเงาไปราวกับว่าเงาไม่มีตัวตนไร้ประโยชน์เงาหัวเราะเยาะเย้ยอลิสรู้สึกสิ้นหวังเธอไม่รู้จะทำอย่างไรทันใดนั้น เองเธอจำได้ถึงเรื่องเล่าที่เคยได้ยินมาเกี่ยวกับสะพานแห่งนี้มีตำนานเล่าขานว่าสะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขังวิญญาณชั่วร้ายและมีวิธีที่จะทำลายวิญญาณเหล่านั้นได้อลิสมองไปรอบๆและพบว่ามีหินก้อนหนึ่งที่สลักอักขระโบราณอยู่เธอรู้ว่าหินก้อนนี้น่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำลายเงาเธอหยิบหินก้อนนั้นขึ้นมาและอ่านคำที่สลักอยู่บอกณหินออกเสียงทันทีที่อ่านจบแสงสีขาววาบขึ้นมาทั่วบริเวณเงาของผู้หญิงคนนั้นร้องเสียงแหลมและสลายตัวไป อลิสรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เธอรีบวิ่งไปยังริมหน้าผาและกระโดดลงไปในน้ำอลิสพบว่าตัวเองอยู่ในป่าลึกที่มืดมิด และเงียบสงัดเสียงใบไม้ไหว และเสียงสัตว์ร้องไห้ดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณเธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเธอเดินต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงหน้าผาสูงชันเมื่อมองลงไปด้านล่าง เธอเห็นแม่น้ำไหลเชี่ยวกรากอยู่เบื้องล่างและมีหมอกหนาทึบปกคลุมอยู่ด้านล่างของหน้าผาเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างดึงดูด ให้เธอกระโดดลงไปในหมอกนั้นทันใดนั้นเองเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นมาจากด้านหลังอย่าไป อลิสหันกลับไปมองแต่ก็ไม่เห็นใครเธอรู้สึกถึงความกลัวอย่างรุนแรงเธอรู้ว่ามีบางอย่างกำลังตามล่าเธออยู่ เธอวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตเธอวิ่งเข้าไปในป่าลึกที่มืดมิดยิ่งขึ้นไปอีก เธอวิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงโพรงไม้ขนาดใหญ่อลิสเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในโพรงไม้เธอเอาหูแนบไปที่ผนังโพรงไม้และฟังเสียงรอบๆเธอได้ยินเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นมาใกล้ๆเธออยู่ที่ไหนเสียงนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัวอลิสกลั้นหายใจและพยายามมอที่จะไม่เคลื่อนไหวเธอไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดแต่เธอรู้ว่ามันไม่ใช่คนดีแน่เวลาผ่านไปนานหลายนาทีเสียงฝีเท้าก็ค่อยๆจางหายไปอลิสค่อยๆออกมาจากโพรงไม้และมองไปรอบๆเธอไม่พบใครเลย เธอเดินต่อไปอีกเล็กน้อยจนกระทั่งมาถึงกระท่อม หลังเล็กๆกระท่อม หลังนี้ดูร้าง และน่ากลัวเธอตัดสินใจที่จะเข้าไปในกระท่อมเมื่อเปิดประตูเข้าไปเธอพบว่าภายในกระท่อมเต็มไปด้วยผงธุลีและใยแมงมุมบนโต๊ะมีหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่หนังสือเล่มนี้มีปกสีดำสนิทและมีสัญลักษณ์ประหลาดอยู่บนปกอลิสหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาและเปิดอ่านเธอพบว่าหนังสือเล่มนี้เขียนนอเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณที่ใช้ในการเรียกวิญญาณอลิสรู้สึกว่าเธอใกล้จะไขปริศนาของสะพานแห่งเสียงร้องไห้แล้วเธอเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการช่วย ให้เธอและลินดาได้เป็นอิสระอลิสวิ่งหนีเงาผู้หญิงอย่างไม่คิดชีวิตเธอวิ่งเข้าไปในป่าลึกที่มืดมิด และน่ากลัวเสียงใบไม้กระทบกันดังกราวราวกับเสียงหัวเราะเยาะเย้ยของเงาที่ตามมาติดๆช่วยด้วยอลิสร้องตะโกนออกมาด้วยความกลัวแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอมีเพียงเสียงลมที่พัดโชยและเสียงร้องไห้ของลินดาที่ดังก้องอยู่ในหูเมื่อวิ่งมาถึงริมหน้าผาอลิสหยุดชะงักเธอไม่รู้จะไปทางไหนต่อเงาของผู้หญิงคนนั้นก็มาปรากฏอยู่เบื้องหลังเธอถึงทางตันแล้วสินัก เงาหัวเราะเยาะเย้ย ทำไมคุณถึงทำแบบนี้อลิสถามดัก ห้วยน้ำเสียงสั่นเครือฉันต้องการให้ทุกคนต้องทนทุกข์เหมือนที่ฉันต้องทนเงาตอบไม่มีใครควรมีความสุขอลิสรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างเธอหยิบมีดพกที่พกติดตัวมาด้วยขึ้นมาฉันจะไม่ยอมให้คุณทำแบบนี้ อลิสตะโกนเธอชี้มีดไปที่เงาและพยายามแทงแต่มีดกลับทะลุผ่านเงาไปราวกับว่าเงาไม่มีตัวตนไร้ประโยชน์เงาหัวเราะเยาะเย้ยอลิสรู้สึกสิ้นหวังเธอไม่รู้จะทำอย่างไรทันใดนั้น เองเธอจำได้ถึงเรื่องเล่าที่เคยได้ยินมาเกี่ยวกับสะพานแห่งเสียงร้องไห้มีตำนานเล่าขานว่าสะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขังวิญญาณชั่วร้ายและมีวิธีที่จะทำลายวิญญาณเหล่านั้นได้อลิสมองไปรอบๆและพบว่ามีหินก้อนหนึ่งที่สลักอักขระโบราณอยู่เธอรู้ว่าหินก้อนนี้น่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำลายเงาเธอหยิบหินก้อนนั้นขึ้นมาและอ่านคำที่ สลักอยู่บนหินออกเสียงทันทีที่อ่านจบแสงสีขาววาบขึ้นมาทั่วบริเวณเงาของผู้หญิงคนนั้นร้องเสียงแหลมและสลายตัวไปอลิสรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากเธอรีบวิ่งไปยังริมหน้าผาและกระโดดลงไปในน้ำ เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเธอพบว่าตัวเองอยู่บนเตียงในห้องของเธอเองแสงแดดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง มันเป็นเพียงแค่ฝันร้ายอลิสพูดกับตัวเอง แต่เมื่อเธอมองลงไปที่มือของเธอ เธอพบว่ามีรอยขีดข่วนอยู่หลายแห่งรอยขีดข่วนเหล่านั้นเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ใช่ฝันอลิสเดินวงเวียนอยู่บริเวณสะพานมานานหลายชั่วโมงเธอพยายามจะหาทางกลับไปยังโลกของเธอแต่ก็ไม่พบทางออกเสียงร้องไห้ของลินดายังคงดังก้องอยู่ในหูของเธอราวกับจะเย้ยหยันทันใดนั้นเองหมอกหนาทึบก็ปกคลุมสะพานไปทั่วความมืดมิดเข้ามาแทนที่แสงสว่างอุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างรวดเร็วจนอลิสรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ในความมืดมิดเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกทางเสียงกระซิบนั้นฟังดูน่ากลัวและชวนขนลุกกลับไปกลับไป อลิสพยายามจะเดินต่อไปแต่ขาของเธอเหมือนจะติดอยู่ในโคลนเธอหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหมอกหนาทึบมีใครอยู่ที่นี่ไหมอลิสถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงลมที่พัดโชยและเสียงร้องไห้ของลินดาที่ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะเมื่อหมอกจางลงเล็กน้อยอลิสก็เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอเงาของผู้หญิงคนนั้นสูงใหญ่และบิดเบี้ยวใบหน้าของเธอไม่มีดวงตาจมูกหรือปากมีเพียงรอยยิ้มที่กว้างและน่ากลัวคุณเป็นใครอลิสถามด้วยความกลัวเงาหัวเราะออกมาเสียงดังก้องชัด นอคือผู้พิทักษ์แห่งสะพานแห่งนี้และคุณจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้อลิสเดินวงเวียนอยู่บริเวณสะพานมานานหลายชั่วโมงเธอพยายามจะหาทางกลับไปยังโลกของเธอแต่ก็ไม่พบทางออกเสียงร้องไห้ของลินดายังคงดังก้องอยู่ในหูของเธอราวกับจะเย้ยหยันทันใดนั้นเองหมอกหนาทึบก็ปกคลุมสะพานไปทั่วความมืดมิดเข้ามาแทนที่แสงสว่างอุณหภูมิรอบตัวลดลงอย่างรวดเร็วจนอลิสรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ในความมืดมิดเธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกทางเสียงกระซิบนั้นฟังดูน่ากลัวและชวนขนลุกกลับไปกลับไป อลิสพยายามจะเดินต่อไปแต่ขาของเธอเหมือนจะติดอยู่ในโคลนเธอหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหมอกหนาทึบมีใครอยู่ที่นี่ไหมอลิสถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือไม่มีเสียงตอบกลับมีเพียงเสียงลมที่พัดโชยและเสียงร้องไห้ของลินดาที่ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะเมื่อหมอกจางลงเล็กน้อยอลิสก็เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอเงาของผู้หญิงคนนั้นสูงใหญ่และบิดเบี้ยวใบหน้าของเธอไม่มีดวงตาจมูกหรือปากมีเพียงรอยยิ้มที่กว้างและน่ากลัวคุณเป็นใครอลิสถามด้วยความกลัวเงาหัวเราะออกมาเสียงดังก้องฉัด นอคือผู้พิทักษ์แห่งสะพานแห่งนี้และคุณจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้อลิสเดินวงเวียนอยู่ริมทะเลสาบแห่งนั้นเป็นเวลานานเธอพยายามจะหาคำตอบว่าทำไมสะพานถึงหายไปและทำไมเธอถึงต้องมาที่นี่ เมื่อความมืดคืบคลานเข้ามาอลิสรู้สึกหนาวสั่นเธอห่มผ้าห่ม ที่เตรียมมาแต่ก็ยังรู้สึกหนาวอยู่ดีเธอหันไปมองทะเลสาบที่เงียบสงบแต่ในความเงียบสงบนั้นกลับซ่อนเร้นความน่ากลัวเอาไว้ทันใดนั้นเองเธอได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาลอยมาจากกลางทะเลสาบอลิสรีบวิ่งไปยังริมฝั่งและก้มลงมองดูผิวน้ำ เธอเห็นเงาของหญิงสาวกำลังลอยอยู่ใต้ผิวน้ำ เธอคือลินดาลินดาอลิสร้องเรียกชื่อของเธอเสียงดังแต่ลินดาไม่ตอบรับเธอยังคงลอยอยู่ใต้ผิวน้ำอย่างเงียบเชียบอลิสไม่รอช้าเธอกระโดดลงไปในน้ำทันทีน้ำเย็นเยือกแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเธอแต่เธอก็ยังคงว่ายอน้ำต่อไปเพื่อตามหาลินดาเมื่อลงไปถึงก้นทะเลสาบอลิสพบว่าที่นี่เป็นโลกที่แตกต่างออกไปมีปราสาทใต้น้ำที่สวยงามแต่ก็ดูน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เธอเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดว่าวนเวียนอยู่รอบๆอลิสเดินเข้าไปในปราสาทใต้น้ำอย่างระมัดระวังเธอเดินผ่านห้องโถงที่ว่างเปล่าและห้องที่เต็มไปด้วยสมบัติมากมายจนกระทั่งมาถึงห้องหนึ่งที่ประตูถูกปิดสนิทอลิสผลักประตูเปิดออกและพบว่าภายในห้องมีแท่นบูชาอยู่ตรงกลางและบนแท่นบูชามีหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่หนังสือเล่มนี้มีปกสีดำสนิทและมีสัญลักษณ์ประหลาดอยู่บนปกอลิสหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาและเปิดออกเธอเริ่มอ่านเนื้อหาที่เขียนอยู่ภายในหนังสือเล่มนี้เล่าถึงประวัติศาสตร์ของสะพานแห่งเสียงร้องไห้และความลับที่ ซ่อนอยู่เบื้องหลังสะพานแห่งนี้ปรากฏว่าสะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นออกมา โดยนักมายากลโบราณเพื่อขังวิญญาณชั่วร้ายแต่ด้วยความผิดพลาดบางอย่างวิญญาณของลินดาก็ถูกขังไว้ที่นี่ด้วยอลิสกลับมาถึงบ้านด้วยความรู้สึกสับสนและหวาดกลัวเธอพยายามจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ภาพของสะพานแห่งเสียงร้องไห้และเงาของลินดายังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเธอ คืนนั้นอลิสฝันร้ายเธอฝันเห็นตัวเองยืนอยู่บนสะพานอีกครั้งแต่คราวนี้สะพานนั้น เต็มไปด้วยวิญญาณร้องไห้พวกเขาร้องเรียกชื่อของเธอและขอร้องให้เธอช่วยเหลือ เมื่อตื่นขึ้นมาอลิสรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติเธอรู้สึกเหมือนถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาเธอหันไปมองรอบๆห้องแต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติวันต่อมาอลิสตัดสินใจกลับไปที่ห้องสมุดเพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสะพานแห่งเสียงร้องไห้เธอใช้เวลาหลายวันในการค้นคว้าจนกระทั่งพบหนังสือเล่มหนึ่งที่กล่าวถึงตำนานโบราณเกี่ยวกับเมืองนี้หนังสือเล่มนั้นบอกว่าเมืองนี้เคยเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองแต่ถูกสาปให้กลายเป็นเมืองร้าง เพราะความผิดบาปของผู้คน และสะพานแห่งเสียงร้องไห้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนั้นอลิสอ่านหนังสือเล่มนั้นจนจบเธอเริ่มเข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องมาที่นี่ และทำไมเธอถึงต้องเผชิญกับเรื่องราวเหล่านี้อลิสกลับมาถึงบ้านด้วยความรู้สึกสับสน และหวาดกลัวเธอพยายามจะลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ภาพของสะพานแห่งเสียงร้องไห้และเงาของลินดายังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเธอเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างตามหลอกหลอนเธออยู่ตลอดเวลาคืนนั้นอลิสฝันร้ายเธอฝันเห็นตัวเองยืนอยู่บนสะพานอีกครั้งแต่คราวนี้สะพานเต็มไปด้วยวิญญาณร้องไห้พวกเขาร้องเรียกชื่อของเธอและขอร้องให้เธอช่วยเหลือ เมื่อตื่นขึ้นมาอลิสรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติเธอหันไปมองรอบๆห้องแต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติเธอรู้สึกเหมือนมีคนกำลังมองเธออยู่วันต่อมาอลิสตัดสินใจกลับไปที่ห้องสมุดเพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสะพานแห่งเสียงร้องไห้เธอใช้เวลาหลายวันในการค้นคว้าจนกระทั่งพบหนังสือเล่มหนึ่งที่กล่าวถึงตำนานโบราณเกี่ยวกับเมืองนี้หนังสือเล่มนั้นบอกว่าเมืองนี้เคยเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองแต่ถูกสาปให้กลายเป็นเมืองร้างเพราะความผิดบาปของผู้คนและสะพานแห่งเสียงร้องไห้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนั้นอลิสอ่านหนังสือเอ ล่มนั้นจนจบเธอเริ่มเข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องมาที่นี่และทำไมเธอถึงต้องเผชิญกับเรื่องราวเหล่านี้อลิสรู้ว่าเธอต้องกลับไปที่สะพานแห่งเสียงร้องไห้อีกครั้งเพื่อทำลายคำสาปและปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำ เมื่อกลับมาถึงสะพานเธอพบว่าสะพานแห่งนี้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม เธอเดินขึ้นไปบนสะพานและพบกับชายชราคนเดิมที่เคยพบที่ทะเลสาบคุณกลับมาอีกแล้วชายชรากล่าวด้วยรอยยิ้มฉันต้องการทำลายคำสาปนี้อลิสกล่าวชายชราหัวเราะออกมาเบาๆ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอก ชายชราเผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของเขาเขาไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นปีศาจที่คอยปกป้องคำสาปนี้ฉันจะไม่ยอมให้คุณทำลายทุกอย่างที่ฉันสร้างขึ้นมาปีศาจกล่าวอลิสและปีศาจเริ่มต่อสู้กันนออย่างดุเดือดอลิสใช้ความรู้ที่ได้มาจากหนังสือเล่มนั้นในการต่อสู้กับปีศาจหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานอลิสก็สามารถเอาชนะปีศาจได้สะพานแห่งเสียงร้องไห้สลายตัวไปและวิญญาณทั้งหมดที่ถูกจองจำก็ได้รับอิสรภาพอลิสกลับมาสู่โลกของเธอด้วยความรู้สึกโล่งใจเธอได้ทำภารกิจสำเร็จแล้ว เธอได้ช่วยให้วิญญาณทั้งหมดได้เป็นอิสระ เมื่อกลับถึงบ้านอลิสพบว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่เธอก็รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปแล้วเธอรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นและมีความกล้าหาญมากขึ้นอลิสตัดสินใจที่จะเขียนหนังสือเล่าเรื่องราวที่เธอได้พบเจอ เธอหวังว่าเรื่องราวของเธอจะเตือนใจให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการช่วยเหลือผู้อื่น และไม่ควรกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองแม้ว่าอลิสจะสามารถทำลายคำสาปได้แต่เธอก็ยังคงรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเธอเริ่มเห็นเงาของลินดาปรากฏขึ้นมาเป็นครั้งคราวเงาของลินดามองมาที่เธอด้วยสายตาเศร้าๆอลิสรู้ว่าลินดาอาจจะยังคงติดอยู่กับโลกนี้เธอตัดสินใจกลับไปที่สะพานแห่งเสียงร้องไห้อีกครั้งเพื่อหาคำตอบเมื่อมาถึงที่นั่นเธอพบว่ามีแท่นบูชาเล็กๆตั้งอยู่ที่เดิมเธอหยิบหนังสือเล่มที่เคยอ่านขึ้นมาและเริ่มอ่านคาถาทันใดนั้นเองลินดาก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเธอ ขอบคุณที่ช่วยฉัน ลินดากล่าว ฉันจะไม่ลืมคุณเลย อลิสยิ้มให้ลินดา ฉันก็จะไม่ลืมคุณเช่นกัน ลินดาจางหายไปในแสงสว่างและอลิสก็รู้สึกโล่งใจเธอรู้ว่าลินดาได้ไปสู่สุคติแล้ว อลิสกลับมาสู่โลกของเธอด้วยความรู้สึกสงบเธอรู้ว่าเรื่องราวของเธอได้จบลงแล้ว แต่เรื่องราวของผู้อื่นยังคงดำเนินต่อไปอลิสตัดสินใจที่จะใช้ชีวิต ให้มีความหมายเธอจะไม่ลืมประสบการณ์ที่เธอได้รับ และจะนำประสบการณ์เหล่านั้นมาใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่น